พันไม้ชนิดนี้นะคะ ชื่อว่าแก้วเจ้าจอมพันธุ์ 4 ใบค่ะ สังเกตนะคะก็คือ ใบเขาหนึ่งกิ่งเนี่ย เขาเรียกหนึ่งก้านเนี่ยนะคะเขาจะมีแค่4ใบเท่านั้นนะคะ ทรงพุ่มเขาจะสวยแล้วก็ออกดอกที่เป็นสีม่วงอ่อนๆแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะ สีหวานนะคะ สีม่วงอ่อนหวานมากนะคะ เหมาะที่จะใช้เป็นไม้ปลูกในบ้านนะคะ ทรงพุ่มก็สวยมากค่ะ ต้นนี้อยู่ในกระถางนะคะ ในกระถางมังกรนี้ค่ะ ถังเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะให้ผลผลิตที่ เยอะมากนะคะ ดูดอกสิคะ สวยมากนะคะ สนใจก็ติดต่อ สวนเกษตรป้ามะลินะคะ 084-614-1714 อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยค่ะ